เรียนเชิญนายกเทศมนตรีตำบลพรสวรรค์นะคะสมาชิกสภาเทศบาลนะคะฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะท่านปลัดนะคะ
เดี๋ยวไปถ่ายจังหวัด
เรื่องพุ่นหมดบ่ปู
กล่าวรายงานต่อท่านประธานนะคะ ถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เรียนเชิญค่ะ เข้าแถวเดียวกันเลยค่ะ ไม่ต้องสองแถวท่าน เข้าแถวยาวเลยค่ะ เข้าแถวยาวเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวรายงานเลยค่ะ
เรียนท่าน นรากรงามรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร้อยเอ็ดเขต4ท่าน ทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายวิทยารัตน์ กิยแพทย์นายกเทศมนตรีตำบลพรสวรรค์ ในนามของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาพรสวรรค์ต้านยาเสพติด ประจำปี 2566 ขอขอบคุณท่านที่เป็นเกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดในการแข่งขันกีฬาพรสวรรค์ต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลพรสวรรค์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย เพื่อสร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ จึงได้จัดการแข่งขันกีฬาตำบลในครั้งนี้ขึ้นภายใต้โครงการแข่งขันกีฬาพรสวรรค์ต้านยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ พัฒนามาตรฐานการกีฬาของตำบล ส่งเสริมให้ทุกคนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการออกกำลังกาย ส่งเสริมความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ลดปัญหาด้านสังคม โดยเฉพาะด้านยาเสพติด กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันมี 6 ประเภท กีฬาสากลได้แก่กีฬาฟุตบอล ชาย หญิง กีฬาวอลเลย์บอลหญิง ตะกร้อชาย และกีฬาพื้นบ้าน ได้แก่การวิ่งกระสอบ และชักเขย่อนักกีฬาแบ่งออกเป็น 2 โซนจำนวน 4 ทีม โซนที่ 1 ได้แก่หมู่ที่ 1 2 3 และ 4 เป็นทีม A โซนที่ 2 หมู่ 5 6 7 8 9 เป็นทีม B การจัดการแข่งขันมีกำหนด 2 วันคือวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 แข่งขันกีฬารอบคัดเลือกวันที่ 2 กค 2566 แข่งขันกีฬาพื้นบ้านและรอบชิงชนะเลิศ โดยใช้สนามโรงเรียนบ้านนาแพง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอใคร่ขอเชิญ ท่านประธานกล่าวเปิดงาน และให้โอวาทแก่นักกีฬาที่เข้าแข่งขันครั้งนี้เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับกราบเรียนท่าน วิทยารักษ์นะครับท่าน วิทยาแพทย์ท่าน นายกเทศมนตรี ตำบลพรสวรรค์ ขอเสียงสวดๆให้ท่านนายกนะครับ ครับผม เรียนท่าน สศิธรพรหมชัยนันท์ นะครับสจคนสวยของพี่น้องทั้งสวยทั้งเก่งนะครับพี่อ้อยสจอ้อยนะครับ ขอเสียงสวดๆนะครับท่านกำนันสมเด็จนะครับขอเสียงสวดๆให้ท่านกำนัน ครับ ตลอดจนคณะบริหาร ท่านสมาชิกสภาเทศบาล และก็ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้กับผม นรากรนาเมืองลัก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขต4นะครับ เพิ่ง รับรองแล้วรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องตำบลพรสวรรค์ นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ ช่วงบุญ